สวัสดีครับ ผมช่างนนท์จาก SQ-Shop Service Center ครับ วันนี้งานอีกอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว นิสสันนาวาร่านะครับ Np300 นะครับ ตัวนี้นัดแนะลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อาการก็คือ Kenwood ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ยนี่เดี๋ยวทำไมหน้ามันอ๋อตั้งตั้งตั้งหน้าให้มัน
ไม่ครับ พอด
มาจากศูนย์
ีผมเอาไปให้ศูนย์ดู
อ๋อ
ศูนย์พอแกดูแล้วมันมันนั่นออกมาแล้วมันไม่นั่นเลย
ครับ
มันมันไม่เข้าให้
มันไม่เข้าให้
ใช่ครับผมเพราะมันค้างเลยครับเขาบอกว่ามอเตอร์มัน
มันอยู่อย่างนี้เลยฮะ ครับ
อะไรไม่รู้
โอเค เดี๋ยวแกะเลยนะ
ครับผม
นี้อ่าก็ส่วนใหญ่อาการเสียนี้ก็เสียที่เมนบอร์ดนะครับลบและตัดตอนเสร็จเรียบร้อยให้ลูกค้า อันนี้ทำเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นงานแทรกที่ลูกค้าแทรกเข้ามานะครับ ก็ทำให้ลูกค้าเรียบร้อยแยกไฟนะครับ แล้วก็ แยกกราวเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ มีวิธีการใช้งานแนะนำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ test ทุกระบบนะครับ แล้วก็ จบงานนะครับ ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังรักจอเดิมซ่อมจอเดิมใช้งานนะครับ แต่ถ้าอยาก เผื่ออยากเปลี่ยนจอ Android ก็โทรเข้ามาเบอร์ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ